สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับครูจะมาสอนเรื่องระบบไฟแสงสว่างและสัญญาณไฟเตือนนะครับระบบไฟแสงสว่างหรือสัญญาณไฟเตือนเนี่ยเราก็จะไปพูดถึงในเรื่องของไฟหน้าไฟเลี้ยวท้ายไฟเบรก หรือพวกไฟ แผงหน้าปัดนะครับอันนี้ก็ ความหมายมัน เราจะมาพูดถึงไฟหน้านะครับไฟหน้าก็คือไฟที่ใช้ ส่องสว่างในเวลาตอนกลางคืนนะครับแล้วก็จะมีด้านท้ายด้วยนะครับก็ไว้ส่องสว่างเพื่อให้เราได้รู้ว่าถ้าเราขับตามนะ มีรถยนต์อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็ไฟหน้าก็เอาไว้เพื่อ ในการมองเห็นแต่ที่ครูจะพูดถึงนะก็คือในเรื่องของโคมไฟหน้าที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่4ชนิดนะครับคือชนิดแรกก็คือเป็นไฟหน้าทั้งดวงภาษาอังกฤษเรียก seal beam ชนิดที่2ก็คือ ชนิดที่เปลี่ยนหลอดไฟได้ก็เป็น semi seal beam หรือกึ่ง seal beam นั่นเองนะครับชนิดที่3เนี่ยนะครับเป็นแบบ multi reflector นะครับและ ชนิดสุดท้ายก็คือเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นที่นิยม ในปัจจุบันนี้นะครับก็คือเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นแบบตัวสุดท้ายนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวแต่ละตัวมันแตกต่างกันยังไงนะครับไอตัว seal beam เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนักเรียนหน้าตาอย่างนี้ก็คือโคมทั้งโคมนะครับซีลไว้ทั้งหมดเลย ไม่สามารถ ถอดเปลี่ยนอะไรได้ทั้งสิ้นก็มีไส้หลอดอยู่2ไส้แล้วก็ภายในฉาบด้วยปลอดแล้วก็ ภายนอกเนี่ยจะเป็นเลนที่เป็นกระจกนะครับข้อดีก็คือรถรุ่นใหม่ๆกับรถรุ่นเก่าต่างกัน รุ่นใหม่ๆตัว เลนเนี่ยจะเป็นพลาสติกแต่อันนี้เป็นกระจกนะครับดังนั้นมันจะใสตลอดนะครับแล้วก็ซีลทั้งหมดเลยอากาศเข้าไม่ได้อากาศเข้าไม่ได้แต่ข้อเสียมันก็คืออะไรครับเวลาเปลี่ยนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนยกทั้งโคมนะครับก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงนิดนึงนะครับอันนี้เป็นแบบ seal beam นะครับก็มีใช้อยู่แต่น้อยแล้วนะครับอันที่2ก็คือเป็นกึ่ง seal beam ไอ้หลอดไฟชนิดนี้นะครับสามารถ เปลี่ยนหลอดได้ภายในก็จะเคลือบด้วยปลอดเหมือนกันครับภายนอกก็จะเป็นครับเลนเนี่ยก็จะทำด้วยกระจกข้อดีของอันนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้เปลี่ยนหลอดไฟได้แต่ก็ใช้ไปนานๆฝุ่นก็จะเข้าไปข้างในนะแล้วก็พวกปลอดอาจจะลอกได้นะมีฝุ่นเข้าไปข้างในได้นะครับปลอดเนี่ย ที่ฉาบไว้เนี่ยมันจะลอกนะครับแล้วก็พอใช้ไปนานๆบางครั้งเนี่ย ตรงขอบตรงนี้นะครับอัดกาวไว้นะครับบางครั้งเนี่ยอายุการใช้งานนานๆกาวเสื่อมนะครับน้ำเข้าไปได้ มาดูที่3นะครับเป็นแบบ multi reflector ก็ลักษณะ multi reflector เนี่ยก็คือเธอเห็นแล้วเห็นไหมครับภายนอกตัวเลนเนี่ยเปลี่ยนไหมครับข้างนอกปกตินั้นจะเป็นเลนนะไม่ใช่แล้วอันนี้นะครับ ตัวเลนส์เนี่ยสะท้อนแสงเนี่ยจะอยู่ข้างในแล้วนะครับข้างนอกเนี่ยจะเป็นพลาสติกเป็นพลาสติกเลยนะครับดังนั้นจะใช้ลักษณะการสะท้อนแสงสว่างเนี่ยจากตัวโคมภายในเลยที่ฉาบด้วยประหลอดดังนั้นไฟสูงไฟต่ำขึ้นอยู่กับเลนส์ตัวข้างในละข้อดีตรงนี้นะครับแสงสว่างเนี่ยจะมากแล้วก็เลนส์เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแต่ข้อเสียนะครับใช้ไปนานๆนะครับอายุการใช้งานของตัวนี้เราจะเห็นสังเกตได้เลยนะครับ อาชีพใหม่ของงานบริการยานยนต์ของพวกเราก็คืออะไรครับ ขัดโคมไฟนะครับขัดโคมไฟตัวนี้เนี่ยใช้ไปนานๆปุ๊บเริ่มหมองเริ่มมัวเริ่มไม่ค่อยสว่างแล้วนะครับไม่ใสแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้เราจะต้องใช้วิธีการขัดนะครับขัดโคมไฟเอานะครับนะ แต่ข้อดีก็คือ ลักษณะแสงสว่างที่สะท้อนออกจากตัว reflector หรือตัวเลนส์มันเยอะนะครับพื้นที่ในการส่องสว่างเนี่ยการสะท้อนเนี่ยมันเยอะนะครับดังนั้นแสงสว่างที่ออกมาจะให้มากนะครับแบบที่ 4 แบบสุดท้ายเป็นแบบโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์เนี่ยก็ใช้วิธีการรวมแสงนะครับรวมแสงเห็นไหมครับตัวหลอดโปรเจคเตอร์ใช้วิธีรวมแสงแล้วสะท้อนออกไปนะครับแสงที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่คมและแสงสว่างค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วลำแสงเนี่ยจะพุ่งตรงไปยังผิวถนนนะครับได้ดีอันนี้เป็นโคมไฟ4ชนิดที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับแต่ที่นิยม ตอนนี้เป็นที่นิยมมากที่สุดคือเป็นแบบที่4โปรเจคเตอร์ตอนนี้เรามาดูชนิดของหลอดไฟนะครับหลอดไฟชนิดแรกก็คือเป็น หลอดไฟหัวกลมนะครับก็ยังมีใช้อยู่นะ ก็คือเป็นไส้หลอดแบบสองไส้นะครับสองไส้มีไฟสูงไฟต่ำอยู่ข้างในนะครับสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้นะครับ การ ส่องสว่างก็คือใช้ ลักษณะให้ไส้เปล่งแสงออกมาขาดก็เปลี่ยนนะครับนะแต่ประสิทธิภาพการส่องสว่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็ต่อมาเราก็จะใช้เป็นหลอดแบบฮาโลเจนครับตัวนี้ฮาโลเจนเนี่ยภายในก็ จะบรรจุก๊าซไอโอดีนไว้นะครับประสิทธิภาพการส่องสว่างเนี่ยจะสูงกว่าธรรมดานะครับธรรมดาดังนั้นขั้วไส้หลอดก็จะออกแบบคล้ายๆกันนะครับสามารถเปลี่ยนได้แต่ข้างในเนี่ยก็จะมีไส้หลอดไฟสูงไฟต่ำอยู่นะครับแต่ข้างในเนี่ยจะบรรจุก๊าซไอโอดีนนะครับประสิทธิภาพการส่องสว่างก็จะสูงกว่าหลอดไส้ธรรมดานะครับแต่หลอดแบบนี้เวลาเปลี่ยนเราอย่าไปจับตรงตัวหลอดนะครับตัวหลอดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ขาดง่ายนะครับแบบที่ 3 จะเป็นแบบหลอด HID นะครับ High Intensity นะครับ Discharge นะครับหลอดแบบนี้นะครับหรือพวกเราเรียกว่าหลอดซีนอนนั่นเองนะครับหลอดซีนอนตัวนี้นะครับ หลอดซีนอนตัวนี้จะมีบัลลาดนะครับเพื่อ จุดการส่องสว่างลักษณะบัลลาดเนี่ย ก็จะแปลงไฟจาก 12 โวลต์ให้เป็น 20,000 โวลต์นะครับเพื่อที่จะไปจุดไส้หลอดแล้วก็ลดเหลือ 12 โวลต์เหมือนเดิม ประสิทธิภาพการส่องสว่างถามว่าสูงไหมสูงครับการส่องสว่างเนี่ยเรามีอุณหภูมิแสงเคลวินนะครับก็ ถ้า 1000K นะครับหรือ 1,000 เคลวินนะครับ ถึง 2,400K เนี่ยแสงสีมันจะออกสี อมเหลืองนะครับอมเหลืองถ้า 3,000 เคลวินนะครับ 3,000 เคลวินก็จะออกแสงสีเหลืองแต่ถ้า 7,000 ถึง 8,000 เคลวินเนี่ยก็จะออกสีขาวขาวนวลละนะครับขึ้นไปที่10,000 เคลวินนะครับอมฟ้าแล้วอม 12,000 สีฟ้าอ่อนนะครับก็ไล่ไปนะครับสูงสุดอยู่ที่ 20,000 เคลวินจะออกเป็นสีชมพูแล้วนะสายตาเราเนี่ยที่ส่องสว่างถ้าเป็นออกหลอดไฮโดรเจนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 เคลวินนะครับถึง 3,000 ประมาณเนี้ย ดังนั้นสายตาเราเนี่ยถ้าจะให้มองสบายๆเนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่ 5,000 ขึ้นไปนะครับจนถึง 8,000 นะครับดังนั้นเนี่ย หลอดซีนอนเนี่ยแสงที่ออกมาเนี่ย มันจะให้การ มองได้สบายตาที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นหลอด ไฮโดรเจนหรือหลอดไส้เนี่ยมันจะออกแดงๆนะครับค่าส่องสว่างมันเนี่ย นะอุณหภูมิการส่องสว่างมันจะประมาณ 5,000 เคลวินมันไม่เกินเนี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นตัวเลือกใหม่ที่พัฒนาจากหลอดไฮโดรเจนมาเป็นหลอด HID หรือหลอดซีนอนนะครับหลอดซีนอนนะครับก็หลักการก็คืออย่างที่ครูบอกไปแล้วนะครับแต่ประสิทธิภาพการส่องสว่างตัวนี้เมื่อเทียบกันใน PowerPoint เราจะเห็นว่าเนี่ยอันเนี้ยประสิทธิภาพการส่องสว่างเนี่ยมันต่างกันเลยนะครับไอตัวหลอด HID เนี่ยมันจะส่องสว่างได้สูงกว่าส่วนตัวสุดท้ายก็ น่าจะมาแรงพอสมควรก็คือหลอด LED ถามว่าหลอด LED ประสิทธิภาพการส่องสว่างสูงไหมสูงนะครับข้อดีของหลอด LED ก็คืออุณหภูมิเนี่ยต่ำแต่ประสิทธิภาพการส่องสว่างเนี่ยจะสูงดังนั้นกินไฟไหมไม่กินนะครับหลอด LED จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับก็เป็นที่นิยมนะครับค่า อุณหภูมิการส่องสว่างก็ใกล้เคียงกับหลอด HID นะครับหลอด HID แต่ การกินไฟนั้น ไอ้หลอด LED เนี่ยต่ำกว่ามากเลยแล้วก็พอต่ำกว่าแล้วอุณหภูมิความร้อนที่จะไปทำให้โคมหลอดเสื่อมมันก็จะน้อยค่าของการส่องสว่างนะครับเมื่อเทียบกันนะครับหลอด LED เห็นไหมครับกับหลอดไฮโดรเจนหลอดไฮโดรเจนเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับนะแต่เราก็ใช้กันมานานแล้วนะ มันก็ดีกว่าหลอดไส้นะครับแต่เมื่อเทียบกับ LED ไปนะครับประสิทธิภาพการส่องสว่างอันนี้เป็นไฟต่ำอันนี้เป็นไฟสูงเราจะเห็นว่าประสิทธิภาพการส่องสว่างเนี่ยสูงกว่าหลอดไฮโดรเจนเยอะนะครับส่วน LED ก็ย่อมาจากอะไรนะครับ Light Emitting Diode นะครับนะเราก็คุ้นหูคุ้นตากันอยู่ที่ว่าหลอด LED นั่นเองนะครับส่วนหลอดไฟเนี่ยก็จะมีอยู่4ชนิด อันนี้วิธีการเปลี่ยนเราน่าจะรู้อยู่แล้วนะอย่าไปจับตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงไฟหรี่ ไฟหรี่เนี่ยนักเรียนมันมีด้วยกันอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับอันนี้แบบแรกก่อนเลยแบบตั้งแยกจากโคมไฟหน้าเห็นไหมอันนี้มันแยกกันนะแยกส่วนนะเห็นไหมครับอันนี้ไฟหน้าส่วนหนึ่งอันนี้ไฟหรี่ส่วนหนึ่งนะไฟหรี่ก็เอาไว้เปิดลักษณะแสงสว่างในยามที่มีแสงน้อยๆนะครับนะอย่างเช่นก่อนจะมืดหรือหมอกลงจะจัดอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้รู้ว่ารถส่วนข้างหน้าเนี่ยมีนะนะไฟท้ายก็มองเห็นได้ชัดเจนนะเพราะว่าไฟหรี่มันติดพร้อมกับไฟท้ายนะครับดังนั้นเนี่ย การส่องสว่างไม่จำเป็นต้องมากแค่ให้รู้ว่า มีรถข้างหน้านะอะไรประมาณนี้นะครับก็แบบแรกนะครับแบบโคมไฟหน้า แบบที่สอง แบบติดตั้งในโคมไฟหน้าเลยให้ร่วมกันเลยเห็นไหมครับอันนี้ไฟหรี่นะครับอันนี้ไฟหน้าอยู่ด้วยกันเลยนะครับนะโคมไฟหรี่จะใช้เป็นสีเหลืองๆนะครับก็เป็นเขาเรียกการออกแบบแบบใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับต่อไป ก็เป็นแบบติดตั้งในโคมไฟหน้านะครับไฟหรี่แบบนี้นะครับก็จะอยู่ด้วยกันแต่แยกกันอยู่ก็จะมีไส้หลอดอยู่เห็นไหมครับนักเรียนมาอยู่มุมล่างสุดนะครับก็ไส้หลอดก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-10 วัตต์นะครับ 8-10 วัตต์เป็นไส้แบบเสียบนะครับอันนี้นะครับเวลาเปลี่ยนเราก็ถอดออกมาแล้วก็ดึงออกง่ายๆนะครับแบบเสียบเอาสามแบบแล้วนะแบบที่4นะติดตั้งในโคมเป็นแบบ Eagle Eye นะครับ Eagle Eye อันนี้นี่ หรือเป็นการพัฒนา แบบค่อนข้างที่จะปัจจุบันนี้เห็นเป็นที่นิยมพอสมควรหรือบางครั้งเราเรียกไฟแบบวงแหวนนะครับ CCFL นะครับนะ ย่อมาจาก Cool Cathode Fluorescent Lamp นะครับไอตัวนี้นะครับ ทำ เป็นเรืองแสงนะครับเรืองแสง โดยสารที่มันเรืองแสงได้เนี่ยเป็นสารเคลือบด้วยสารฟอสเฟตพอเปิดไปปุ๊บมันก็จะเป็นหลอดไฟเนี่ยครับแต่ มันฉาบด้วยสารเรืองแสงไว้นะครับเรามองไปปุ๊บมันก็จะเรืองแสงสะท้อนออกมาให้เห็นดูว่า ลักษณะมันนวลตาสวยสวยนะครับก็เป็นที่นิยมแหละครับปัจจุบันนี้หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเรืองแสงนะครับ ต้นแบบที่เอามาใช้น่าจะเป็นรถฝั่งยุโรปนะครับก็เป็นพวก Audi BM อะไรประมาณนี้นะครับเราเรียกว่าไฟ Eagle Eye นะครับปัจจุบันนี้ ก็เป็นที่นิยมนะครับแต่ในเรื่องของการดีไซน์นั้นแตกต่างกันนะครับบางรุ่นก็ออกดีไซน์ตามขอบนะครับให้เป็นรับกับโคมไฟบางรุ่นก็ทำเป็นวงกลมบางรุ่นก็ทำเป็นวงรีก็แล้วแต่นะครับให้มันดูสวยแต่ภายในนั้นนะครับก็ใช้หลอดไฟแล้วก็ฉาบด้วยสารฟอสเฟตมันก็จะออกเรืองแสงนะครับทำให้ดูนวลสวยนะครับนะขับไปนะครับนะแต่ก็เป็นไฟหรี่นะครับนะ จุดประสงค์ บอกแล้ววัตต์มันไม่ต้องสูงมากขอให้รู้ว่า แสดงให้รู้ว่ารถข้างหน้า มีรถมานะมีรถสวนครับด้านท้ายก็มีรถอยู่ข้างหน้านะครับนะ ในกรณีที่แสงมันน้อยนะครับเราก็จะใช้ไฟหรี่ก็ชนิดแบบโคมไฟไฟหน้าก็มี4แบบไปแล้วนะครับนะไฟหรี่ก็มี4แบบนะครับส่วนไฟท้ายนะครับไฟท้ายนี่อันนี้ก็คือชนิดของไฟท้ายนะครับนะก็คือไฟท้ายและไฟเบรกอยู่ร่วมกันนะครับแต่อันนี้ไฟท้ายกับไฟเบรกแยกกันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่การออกแบบการดีไซน์ถ้าไฟท้ายกับไฟเบรกอยู่ร่วมกันเนี่ย หลอดนั้นจะต้องมี2ไส้ อันนี้ก็คือไฟ2ป้าย ก็ใช้ร่วมกับไฟหรี่ไฟหน้านะครับ ตัวนึงไฟตัดหมอกก็ หน้าที่ของมันเราอย่าไปหลงประเด็นครับหน้าที่มันคือไฟตัดหมอกก็คือเอาไว้กรณีที่มีหมอกหนาๆเนี่ยเราก็ส่องการส่องสว่างเนี่ยมันจะไม่ส่องสูงนะครับนะมันจะตัดลงไปที่ผิวถนนให้เราเห็นผิวถนนเนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับกำลังส่องสว่างขนาดประมาณ 55 วัตต์อีกตัวหนึ่งไฟ daytime running light หรือเราเรียกง่ายๆก็คือไฟ daylight นั่นเองนะครับเรา ชื่อเต็มๆก็คือ daytime running light นะครับแต่เราเรียกสั้นๆก็คือไฟ daylight ถามบอกว่ากฎหมายเริ่มมาตั้งแต่มอไซค์แล้วนะครับมอไซค์เนี่ยเราต้องเปิดไฟหน้าแล้วขับรถ สตาร์ทติดเมื่อไหร่รถไฟหน้าติดเมื่อนั้นนะครับของมอไซค์นะพักหลังเนี่ยก็มาพัฒนาใช้กับ รถยนต์ดังนั้นเนี่ยเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเครื่องยนต์ติดไฟหน้าติดนะครับไฟหน้าติดแต่ลักษณะ จะเป็นคล้ายๆไฟ อะไรครับไฟนะครับแรกๆก็จะใช้ในฝั่งยุโรปนะครับตอนนี้พัฒนามาบ้านเราแล้วนะครับเรียกไฟ daylight นะครับนะชื่อจริงๆก็คือ daytime running light นะครับก็เนี่ยการออกแบบเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะประมาณนี้ให้มันสวยงามนะครับเวลาสตาร์ทปุ๊บติดเลยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลอด LED นะครับส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวนะไฟท้ายนะก็จะมีพวกฟิวส์นะอันนี้เราน่าจะรู้หมดแล้วนะเคยคุยไปแล้วเรื่องฟิวส์เรื่องรีเลย์นะครับสวิตช์ควบคุมไฟหน้านะครับก็ส่วนสวิตช์ควบคุมไฟหน้ามันก็จะมีด้วยกันอยู่2แบบ3แบบนะครับอันนี้แบบถ้ารถญี่ปุ่นนะครับรถญี่ปุ่นก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับไฟหน้าไฟหรี่นะครับอัตโนมัตินะครับก็ใช้วิธีการบิดตรงปลายนะครับแล้วก็จะมี คันโยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดันขึ้นดันลงนะครับนะสูงต่ำนะครับ แต่ถ้าฝั่งยุโรปนะครับฝั่งยุโรปนะแรกๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันก็คือฝั่งซ้ายนะครับหรือแบบอีกแบบนึงเลยนะครับอันนี้ก็คือลักษณะเป็น สวิตช์เอาไว้ควบคุมไฟหน้านะครับ อันนี้ควบคุมไฟหน้าล้วนๆเลยนะครับควบคุมไฟหน้าล้วนๆเลยนะครับแต่อันนี้มีควบคุมไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวด้วยอันนี้ควบคุมไฟหน้าและไฟเลี้ยวด้วยนะครับสูงต่ำอยู่ที่นี่เลยนะครับแต่ถ้าแบบนี้ เราจะต้องมีคันโยกของไฟเลี้ยว กับสูงต่ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นชนิดของมันนะครับก็ตำแหน่งของมันก็จะมีนะครับมี off มี tail เนี่ยมี on นะครับหลอดกับสูงต่ำแล้วแต่นะครับบางรุ่นอาจจะมีรุ่นนี้นะครับ auto ถ้าเขียน auto เนี่ยมันจะติดเองอัตโนมัตินะครับนักเรียน อันนี้เป็นสัญลักษณ์ถ้าเปิดไฟสูงมันจะขึ้นแบบนี้แสงสีน้ำเงินจะขึ้นครับอ่ะตอนนี้นี่แหละครับสำคัญนะครับครูอยากให้พวกเราดูในเรื่องของการไล่วงจรมากกว่าส่วนชนิดนู่นนะก็มาเป็นตัวเสริมนะครับการไล่วงจรเดี๋ยวครูจะสอนแบบไอ้ตัวที่เป็นหลอดธรรมดาก่อนนะครับเป็นหลอดไส้หลอดฮาโลเจนธรรมดาก่อนนะครับก็ อันนี้เป็นไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับ มี2หลอดนะครับ มี2หลอดแล้วก็มี2ไส้ด้วยนะครับก็จะมีไฟสูงกับไฟต่ำแล้วก็จะมีรีเลย์เป็นตัวควบคุมเรามาดูที่สวิตช์นะครับนักเรียนถ้า ตำแหน่ง HL ก็คือไฟต่ำ HU เนี่ยคือไฟสูงไฟสูงก็จะต่อฝั่งนี้ขั้วหลอดฝั่งนี้เห็นไหมครับแล้วฝั่งนี้มันก็จะ ดังนั้นขั้วหลอดฝั่งนี้เป็นไฟสูงขั้วหลอดฝั่งสีน้ำเงินเป็นไฟ ต่ำมันก็จะมา HL เห็นไหมครับ HL ดังนั้น HL เนี่ยมายังไงครับ HL จะมาได้ยังไงนะครับก็ต่อเมื่อเราเปิดสวิตช์ จาก off ตำแหน่งที่คันโยกที่ครูบอกว่ามีอยู่กันอยู่3แบบนะว่าเป็นแบบของญี่ปุ่นแบบฝั่งยุโรปแล้วก็เป็นแบบใช้เปิดปิดอ่ะอันเนี้ยสวิตช์อ่ะเราต้องเปิดตำแหน่งอะไรครับ H หรือ on เมื่อ H หรือ on เนี่ยปุ๊บตำแหน่งมาก็จะมาขั้ว H ขั้ว H เนี่ยมันจะต่อแหละครับ ต่อเข้ากับไฟสูงหรือไฟต่ำขึ้นอยู่กับคันโยกนะขึ้นอยู่คันโยกตรงนี้นะครับโยกขึ้นโยกลงถ้าเรากดไฟต่ำมันก็เข้า H อะไรครับ HL ดังนั้น HL เป็นไงครับ H ไฟก็จะมาผ่านรีเลย์ปุ๊บ HL ลงกาวได้เห็นไหมครับลงกาวได้ปุ๊บขั้วไฟปุ๊บ มันก็ลงกาวได้ดังนั้นหลอดไฟต่ำฝั่งนี้ติดถามว่าฝั่งนี้พ่วงกับฝั่งนี้ไหมครับ พ่วงครับนะเพราะว่ามาจ้ำกันเห็นไหมครับจ้ำเข้าหากันเห็นไหมครับดังนั้นหลอดไฟต่ำเนี่ยก็จะติด ถ้าเราเปิดไฟสูงแล้วครับ เปิดไฟสูงเห็นไหมครับหลอดไฟสูง จ้ำกันก็เป็น HU ตำแหน่งของไฟสูงเนี่ยก็จะมาต่อ HU พอ HU ปุ๊บก็ลงกาวได้เหมือนกันนะครับที่ ED หลอดไฟสูงก็จะติดถ้าหลอดไฟสูงติดถามบอกว่าเอ๊ะ อันนี้อะไรครับ อันนี้ไฟโชว์ที่มิเตอร์นะครับก็จะเป็น LED เรืองแสงขึ้นมาว่าไฟสูงติดนะครับโอเคมันก็จะติดครับ ก็ติดพร้อมกันกับไฟสูงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวงจรของเป็นแบบธรรมดาหลอดมีไส้นะครับไฟสูงไฟต่ำธรรมดานะครับนะแต่ถ้าเป็นแบบ HID เนี่ยแบบนี้นะครับ หลอด HID หรือหลอดซีนอน ลักษณะหลอดอันนี้เราต้องเข้าใจนะครับนักเรียนว่า ไอ้หลอด ซีนอนเนี่ย จะใช้รีเลย์ควบคุม2ตัวครับ รีเลย์ควบคุม2ตัวเป็นไฟสูงกับไฟต่ำนะไฟสูงกับไฟต่ำแต่ลักษณะการเปิดปิดไฟสูงไฟต่ำของ หลอด HID เนี่ย หลอดตัวเนี้ย มันจะติดตลอดเวลาครับเวลาเราเปิดไฟหน้าตำแหน่ง H หรือ on แล้วเนี่ยนะครับ มันจะติดตลอดเวลาแต่เราสังเกตดูไหมครับนักเรียนว่ามันมีขดลวดโซลินอยด์อยู่ ขดลวดโซลินอยด์เนี่ยมันเป็น ม่านเปิดปิดไฟสูงไฟต่ำถ้าเราเปิดไฟสูง ไฟ เนี่ยก็จะเข้ามาเลี้ยง ม่านตัวนี้พอม่านตัวนี้มีไฟมาเลี้ยง มันก็จะเปิดให้ แสงสว่างเนี่ยส่องได้เต็มที่ มันก็กลายเป็นไฟสูงแต่ถ้าเราเปิดไฟต่ำ ไฟก็จะไม่มาเลี้ยงโซลินอยด์ของม่านไฟฟ้าตัวนี้เมื่อไม่มีไฟมาเลี้ยงเกิดอะไรขึ้นครับม่านตัวนี้ก็จะปิดพอปิดปุ๊บลำแสงไฟต่ำมันก็จะไปได้แค่ลำแสงไฟต่ำแต่ถ้าเราเปิดไฟสูงเมื่อไหร่ครับเปิดไฟสูงมาเมื่อไหร่ปุ๊บไฟเนี่ย ก็จะมาเลี้ยงขดลวดโซลินอยด์ตัวนี้ทั้งสองข้างข้างซ้ายข้างขวานะครับ ม่านก็จะถูกเปิดลำแสงก็จะถูกส่องออกไปมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยมันใช้หลักการ ม่านไฟฟ้าเนี่ยมาเปิด เป็นไฟสูงนะครับดังนั้นหลักการทำงานของมันนะครับ เราดูนะไฟต่ำอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมครับไฟต่ำอยู่ตรงนี้นะ HL นะครับนะเราเปิดสวิตช์ไฟต่ำปุ๊บเป็นไงครับ ขดลวดโซลินอยด์ ปุ๊บทำงานดึงให้รีเลย์ไฟต่ำทำงานปุ๊บพอรีเลย์ไฟต่ำทำงานปุ๊บเป็นไงครับ ไฟเข้ามาแล้วครับเป็นไงครับ ลงกาวได้สิครับ ถามว่าลงกาวตัวนี้ได้แล้วลงกาวตัวนี้ได้ไหม มาต่อกันอยู่นี้ครับก็ หลอด HID ก็ติดเลยนะครับ ถามว่าติดแล้วเป็นไงครับเขาติดส่องสว่างไปแล้วแต่ถามว่ามีไฟมาที่ โซลินอยด์ของม่านไฟฟ้าไหมไม่มีนะครับเพราะว่า โซลินอยด์ของม่านไฟฟ้าเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อ เราเปิดสวิตช์ไฟสูงถ้าเราเปิดสวิตช์ไฟสูง HU ต่อนะครับเห็นไหมครับ HU ต่อเป็น high นะครับ HU ต่อเป็น high ปุ๊บ ถ้า HU ต่อ high ปุ๊บขดลวดโซลินอยด์ของรีเลย์ตัวที่2ทำงานรีเลย์ไฟสูงนะครับปุ๊บมันก็เป็นไงครับไฟก็จะไปที่อะไรครับโซลินอยด์ของม่านไฟฟ้าม่านไฟฟ้าก็จะเป็นไงครับ ม่านไฟฟ้าก็จะถูกเปิดลงกาวได้ไงครับ ถูกเปิดมันก็กลายเป็นลำแสงออกเต็มที่ก็กลายเป็นไฟสูง เมื่อลำแสงไฟสูงออก ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโชว์ไฟสูงของเรือนไมล์นะครับมันก็จะติดไปพร้อมกันนะครับหลักการทำงานเป็นแบบนี้ครับสำหรับหลอด HID หรือหลอดซีนอน หลักการทำงานของไฟหน้าเป็นแบบหลอดธรรมดากับหลอด HID น่าจะมีเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เรื่องต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับครับวิดีโอนี้น่าจะแค่นี้ครับครับ สวัสดีครับ